เลยจ้ะ
เพราะว่าทำมันเนี่ยลำบากนี่
เออ
ครับผม พี่ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านหมู่บ้านอะไรเนี่ย
ฮะ
หมู่บ้านอะไรชื่อหมู่บ้าน
อันนี้เพื่อคันตะวันตก
ปือคัน
เพื่อเพื่อคันตะวันตก
ตะวันตกตำบล
บนปรีใหญ่
ตำบลปรือใหญ่
ตำบลปรือใหญ่นะครับอำเภอขุขันธ์เนาะจังหวัดศรีสะเกษ
คือ ครับครับ มาจากไหนนี่มาไม่รู้ว่า
โอ้ผมมาจากยโสธร
โอ้หนอนึกว่าอยู่แถวบ้านเรานี่
ครับผม อันนี้มาส่งรถไถมินินะครับที่
จะซื้อซื้อ
ที่ขุขันธ์
ซื้อทางออนไลน์อยู่นี่
ครับเขาสั่งซื้อนะครับ พี่เขาสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูอะไรอย่างหนึ่งครับ พี่พี่นี่คันแรกในหมู่บ้านวะ
ครับคันแรกน่าจะคันแรก
อันนี้เจ้าของรถนะครับเนี่ยคันแรกในหมู่บ้านนะครับ
เดี๋ยวเขาเห็นเขาจะถาม
อ่า ชาวบ้านตอนนี้ไม่ยังไม่มีใครใช้รถไถเล็ก
อย่าง
โอ้พี่จะเอามาเอามาทำของตัวเอง
แล้วก็จะมีต่ออีก
อืมครับอืม
ให้แต่รู้เถอะให้แต่มัน
มันเป็นยังไงพี่ไปลองแล้วเมื่อกี้มันเลี้ยวยากไหม
ก็ไม่ยากนะครับก็เร็วง่าย
ครับ นี่นี่เนี่ยพี่พี่คนนี้นะเขาเขาใช้รถไถใหญ่มาก่อนเนาะ
แต่ก่อน
เขาถามเขาถามผมว่าบีบเลี้ยวอ่าบีบเลี้ยวมันไม่มีแล้วมันจะเลี้ยวยังไงอ้าวแล้วแล้วเมื่อกี้เลี้ยวดูมันเป็นยังไง
มันบีบ มัน โอ้ยมันก็สบายฮะมันมันเบานะรถไถนะถ้าไปบีอย่างนี้มันจะได้บ่อันนั้นมันต้องมีบีบมันหนัก
เบา เบากว่าพวงมาลัย power <laughs> เบาวิวเลยครับมันเลี้ยวไม่ยากเนี่ยน้ำหนักน้ำหนักน้ำหนักเนี่ยยกให้ดูเอาพี่ยกดูทางโน้น
อ้าวโน ไปใส่รถเข็นโอ้ยสบายเลย
นี่ครับ เนี่ยครับ เนี่ยเนี่ยนี่ยกลอยแล้วครับเนี่ยนี่ขึ้นพ่วงข้างได้พี่ขึ้นพ่วงข้างได้พ่วงข้างเนี้ยเนี่ยเนี่ยพ่วงข้างแบบเนี้ยเราเอาขึ้นไปทำ
เออ
มันจะปะหลังได้
ใส่รถเข็นเลยล่ะลากเลย
นี่ เดี๋ยวพามาดูคุณยายคุณยายทำอะไรเนี่ย ตัดลำมัน
ตัดมัน ตัดมัน ตัดต้นมันเอาไว้ปลูก
อืม อันนี้พันธุ์อะไรไม่รู้มันเนี่ย
พันแปดหนึ่ง
แปดหนึ่งครับผมทางนี้เขาจะใช้แปดหนึ่งหัวมันดีวะ
หัวดีอยู่จ้ะ
หัวดีแปดหนึ่งแต่ต้องมีปุ๋ยเนาะต้องใส่ปุ๋ย
จ้ะต้องใส่ปุ๋ยถ้าไม่ใส่ก็
ครับ
ไม่มี
ไม่ดี
ไม่มีหัวไม่มี
ครับผม อันนี้ก็เตรียมไปน่าจะเตรียมไปปลูกแล้วครับเนี่ย
นี่เราพอดีเลย
พอดีไหมคิดว่า
พอดีเลยครับเพราะว่าเพราะร่องมันประมาณนี้ครับ
พอดีร่องมันเนาะ อ๋อร่องมันทางนี้ก็น่าจะกว้างอยู่ครับแต่
มันจะยิงเลยไอ้
อันนี้เราเหลือ
ไอ้ไอ้ฐานเมื่อกี้เนี่ยไอ้สองแฉกเนี่ยมันจะ
มันจะพอดีเลย
พอดีเลย พอดี
ครับ
เวลาเราหว่านปุ๋ยไปปุ๊บพอดีกลบพอดีเลย
อืม ครับผม
น่าจะพอดีเลย
เราจะไปใส่ปุ๋ยขี้ไก่เนาะ
ครับ
ใส่ปุ๋ยขี้ไก่แล้วก็จะกบให้
ถ้าพี่มีเวลาพี่ไปรับจ้างเลย คนที่ยังไม่ซื้อบอกพี่พี่พี่อ่า
ถ้ามีเวลารับจ้างได้
พี่ไปรับจ้างเลยครับพี่ขอบคุณมากนะพี่นะ ขอบคุณมากๆครับผม
ครับ
อะไรเนาะจะมี